อบตหนองกินเพล ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับพบกันอยู่ที่ท่าสารานะครับ ชิงถ้วยพระราชทานเช่นกันประเภท สี่สิบฝีพาย ส่วนที่แปดที่เก้านะครับจะทำการแข่งขันนะครับอยู่ที่ ท่าพงพันธ์
เขา
อำเภอเขมราชนะครับสองวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ไหลไหม ชุ่มฉ่ำ
เรือจากสปปลาว
ฝนตกค่ะฝนตก
นะครับมาขับเคี่ยวกัน นะครับวันที่สามที่สี่นะครับที่เทศบาล ตำบลเทพวงศานะครับ วันที่ห้าที่หก อบตนาแวง นะครับสิบสอง สิบสาม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับที่อำเภอเขมราชนะครับประเภทสี่สิบแล้วก็สามสิบฝีพายแล้วก็สิบสองฝีพายนะครับแข่งเรือยาวนานาชาติก็คงจะยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะครับสนามสุดท้ายที่กุดเกียวัดเกียนะครับชิงแชมป์อีสานตอนล่างนะครับ
ดูครับท่านผู้ชม จะเป็นเที่ยวสุดท้ายหรือต่อยาวครับ เสื้อสีเขียวฝั่งนอกกับสาวสวยเมืองวารินครับ จากท่าลอย นางพญานาคีครับ
เสียเสียเสีย นะครับลอบพายสั่งลอบพายยืดตะพายทางด้านหน้าสิบห้าองศา เฉลียงกับสายน้ำไม่ลอยไม่ออกนะครับไม่ลอยไม่ออก นางพญานาคี แดง สาวสวยเมืองวาริน
น้ำเงิน
น้ำเงิน ไม่ไม่เปิดไปสายครับอีกสายหนึ่งครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ลอยตายเดสมารี
<laughs>
เปิดเปิดไม่สายทั้งสองอันเริ่มครับ ตอนนี้แล้วกรรมการสั่งรอบพายชี้ตรงไปที่หัวเรือทั้งสองลำในขณะนี้ก็พร้อมที่จะปล่อยออกมา
หยุดละ ผมมาหยอกซื่อๆนะ
ชิงที่หนึ่งสี่สิบฝีพายเที่ยวที่สองกับสายน้ำ เออตาย บ่มีปัญหาเออฮะ ไอเกียร์ก็จะ นางพญานาคี กรรมการชี้ตรงไปที่หัวเรือทั้งสองลำครับแล้วก็นับสามสอง ไปไปเสียงดังได้เนี่ย ออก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 มาเจ้าหลุดออกจากพุ่นไปขยันมาตรงของความผู้ที่สูงที่คิวออกยังออกไปได้บางไอ้ไปแบกสายน้ำกันมาในขณะนี้ว่านางพญานาคีรับน้ำแดงจะแซงกันว่าวันลึกกันเป็นสาวสวยเมืองวารินเที่ยวนี้เป็นเที่ยวกับสายน้ำสาวสวยเมืองวารินอยู่ฝั่งตรงข้ามขยับจะออกมาไปขับเที่ยวกันอยู่นางพญานาคีเอาแล้วเว้ยหัวหัวหัวท้ายเฉียงท้ายยังไม่ออกยังออกไปได้ว่าไอ้ไอ้นางพญานาคีใส่เสื้อสีโอรสกันไป สีบางสุหอยพญานาคีว่าไงไม่ต้องยื่นมือมาสาวสวยเมืองวารินสาวสวยเมืองวารินแล้วเว้ยเอาละไว้เอาก็ลากฟ้าครับมองหัวกระรามไป มาแบบระเบิดสดๆเลยทีเดียวโอ้แรงแบบตอนนี้ใส่กันมาแบบเต็มที่โอ้ตีกันมาด้วยที่ว่าโอ้โหทางการพายต่อพายตอนนี้นางพญานาคีเก็บตรงนี้ถึงมาได้หรือไม่อยากตีพื้นถึงมาได้หรือไม่โอ้สาวสวยวารินชนะมาในเที่ยวแรกมาดูเที่ยวนี้มาดูเที่ยวนี้ระเบิดตัดเป็นสามรอยหรือไม่ใส่กันมาจนที่ว่าไม่มีใครยอมใครลืมเวลาแล้วตอนนี้โอ้ย
บาดแดงสิปลาไก่มันจัก เอามาลิ้นมาอีกแล้ว เอาไล่มึง โอ้ยบาดแดงปลาไก่
ทีตัวนี้
เข้าแล้วโอ้ยก็ฝ่าวยอมแพ้
ยอมแล้วยอมแล้ว
โอ้ยเนาะ กูซิ่งได้นี่
ไหวแบบ
เอาแม่เอาแม่
ง่ายง่ายนางพญานาคียอมบอกว่า
งานใจมาซิวเอง
ยอมเป็นรองแชมป์อันดับที่หนึ่งรอให้สาวสวยเมืองวารินลอยลำเข้าสู่เส้นชัยแบบสง่างามและราบรื่นพะยะค่ะ
แม่ โอ้ยไปไปไล่กล้องกลับ
ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ
โอ้ยเขาได้
ผลชนะได้แก่ร่องน้ำน้ำเงินสาวสวยเมืองวาริน ชนะไปแล้วสองเที่ยวนะครับก็เป็นเรือชนะเลิศประเภทสี่สิบฝีพายส่วน นางพญานาคีนั้นรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง อีกสักครู่นะครับจะมีพิธีมอบรางวัลนะครับเรียนเชิญตัวแทนเรือทุกลำ